ยังคงไปต่อกับบรรยากาศท่องเที่ยวนะคะ พาไปที่เมืองพัทยาค่ะ ตอนนี้นี่คึกคักนะคะ รับปิดเทอมค่ะ โรงแรมพัทยาจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว จัดงานวัดและอาหารบุฟเฟ่ทะเลตลอดเดือนในช่วงปิดเทอมนี้เลยค่ะ คุณวาฮารามวาแมง ผู้จัดการห้องอาหารทวิสภายในโรงแรมเมอร์แวนพิกพัทยาจอมเทียนค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมพิซเซอร์แมนบาร์บีคิวบุฟเฟ่นะคะโดยนำอาหารซีฟู้ดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกั้งกระดานตัวโตๆนี่ตัวโตมากๆเลยค่ะ กุ้งลายเสือย่าง ปูม้านึ่งหมึกกระดอง หอยนางรมนำเข้า หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ กุ้งแม่น้ำ หอยหวาน แซลมอน และทูน่าซาชิมิรวมถึงอาหารที่มีเป็นเมนูอื่นๆนะคะ พร้อมทั้งของหวานด้วยค่ะ โดยจะคิดอัตราผู้ใหญ่ราคาท่านละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อท่าน เด็ก เจ็ดถึงสิบสอง ปีราคา เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อคน ส่วนเด็กต่ำกว่า หก ขวบทานฟรีเลยค่ะ สำหรับช่วงปิดเทอมนะคะ จะมีการจัดบุฟเฟ่ทุกวันค่ะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบหก ตุลาคมจากนั้นก็จะมีแค่วันศุกร์กับเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาขออภัยค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ทานได้ไม่จำกัดเวลานะคะ โดยสามารถนำใช้คูปองส่วนลด หกร้อย บาท จากโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้ด้วย และก็สามารถใช้ voucher บุฟเฟ่จากงานไทยเที่ยวไทยได้อีกด้วยค่ะ พร้อมทั้งมีการแสดงกระบองไฟโชว์ทุกค่ำคืนด้วยสำหรับช่วงปิดเทอมยังมีการจัดวัดจัดงานวัดริมทะเลนะคะ โดยมีการจำลองเครื่องเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นม้าหมุน ปาลูกโป่ง บ้านลม โยนห่วง รถไฟเด็ก สาวน้อยตกน้ำ แทมโพลีน ปากระป๋องค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเออของเล่นของเด็กๆสมัยเก่านะคะสำหรับน้องๆหนูๆในช่วงของปิดเทอมนั่นเองค่ะ ซึ่งจัดที่บริเวณสนามหญ้าริมทะเลของโรงแรมสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามไปก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เจ็ด แปด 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 ค่ะ อีกครั้งนะคะ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เจ็ด แปด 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 ค่ะ
ครับ